สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากิน อ่า ผักอบกรอบนะคะ มาลองชิมดู ไม่รู้ตกเทรนหรือยัง <laughs> โอเค มากันเลย เริ่มกันที่ อืม อืม กรอบมาก น่าจะเป็นมัน อืม กรอบ กรอบ มีหลายชนิดเลยนะคะ อืม ต่อไป มีกล้วยด้วยนะคะ อืม กรอบมาก อืม อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่งอ่ะ มันฝรั่ง อืม อืม กรอบ อืม มันดีมาก สีม่วงๆอันนี้นะไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ บีทรูทเหรอ ไม่รู้จัก โอ้ อืม กรอบมาก เอ้ย ฟันจะหัก <laughs> ฟัน อืม โอเค มีพุทราด้วยนะคะ อืม กรอบ อืม แล้วพุทราจะออกเหนียวๆหน่อยนะคะ จะไม่ค่อยกรอบ แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระเจี๊ยบปะ ลองดู อืม อืม อร่อยมาก อืม เหมือนขนมเลยอ่ะ อืม อืม อร่อย ต่อไปแครอทนะคะ อืม แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อืม อันนี้สีขาว น่าจะเป็นมันฝรั่งเหมือนกัน อืม อันนี้เป็นมัน เรียกว่ามันอะไร มันม่วงปะ อืม ต่อไป อันนี้เป็นขนุนนะคะ ขนุน อืม อร่อย อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ มันม่วงเหรอ ทำไมไม่เหมือนเพื่อนๆอ่ะ อืม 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 กรอบมาก อร่อย อือหือ อือหือ เคี้ยวทีฟันแทบหัก อืม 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 อันนี้อะไรอ่ะ เป็นเห็ด เล็กๆ เห็นแล้วมัน อืม ใหม่ละ นิดเดียว อืม อร่อยนะ อืม ที่เราบอกว่าอร่อยเมื่อกี้ กระเจี๊ยบ อืม อร่อยอ่ะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ขนมก็กรอบๆอร่อย อืม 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 <laughs> เออ อื้อหือ กรอบมาก กรอบอร่อย กรอบมาก กินแล้วต้องระวังฟันกันด้วยนะคะ เพราะว่าบางชิ้นมันจะแข็งมาก กัดทีเดียวเนี่ยโอ้โหฟันหลุดเลย เหมือนฟันจะหลุดออกมา อืม มาเด็ด อืม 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 อันนี้มันฝรั่ง มันฝรั่ง อืม ขนุนกรอบ แต่ มันก็จะมีความนุ่มอยู่นิดนึง อืม ถุงหนึ่งอ่ะมีประมาณสิบชนิดนะคะผัก แต่ว่านับอาจจะนับไม่หมดเพราะว่ามันมันเยอะมากอืม ไอ้ที่ชอบที่สุดก็ กระเจี๊ยบนะคะจะกรอบมากมันจะเหมือนแบบ ขนมกรุบกรอบเลยอ่ะอืม แล้วก็ มันฝรั่งมันฝรั่งก็กรอบอร่อย ที่จริงอันเนี้ยมันก็เป็นมันฝรั่งไหมแต่ว่ามันออกสีมันเป็นแบบสีเหลืองอ่ะมันจะมีสีเหลืองกับสีขาวอันนี้ก็อร่อย อืม แต่ว่าที่เหลือมันก็อร่อยนะ มันก็กรอบๆแต่ว่าไม่กรอบมาก แต่อันเนี้ย ถ้าใครกินระวังนะคะมันจะ มันจะแข็งเลยแหละอันนั้นจะแข็งเลย คือถ้าใครที่ฟันไม่ไม่ไม่ดีก็คือ มีปัญหาเลยนะคะน่าจะโยกเลย ซื้อมา ถุงละร้อยเอง คุ้มนะอร่อย เอาไว้กินเล่นๆ เอาไว้กินเล่นๆเวลาแบบไม่หิวมากหรือว่า อ่าณตอนลดความอ้วนด้วยหรือเปล่าก็ก็กินซะแบบแต่ไม่กินเยอะเนาะก็กินสักอ่าสี่ห้าชิ้นอะไรประมาณเนี้ยอืม ก็ได้อยู่นะก็อร่อยก็เหมือนขนมทั่วไปอ่ะอืม โอเคแต่ว่ามันมาในรูปแบบของผัก โอเค เรียบร้อยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ